ก็ยังมีรถบ้านนะคะ รถบ้านมาจอดมาเที่ยวประเทศ นอร์เวย์เรื่อยๆนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของพวกนักท่องเที่ยวเนาะที่ขับรถ ขับรถมา เที่ยวท่องเที่ยวแถวนี้เนาะ นี่คือ จุด อันไหนดีเอ่ย นี่เราอยู่จุดนี้นะคะทุกคน เราอยู่จุดนี้เนาะ นี่เมืองที่ภาเปียอยู่นะคะ แล้วเรามานี่ แล้วก็จะไปสวีเดนนะคะ แล้วก็ไปสวีเดนฝั่งทางนี้นะคะ นะ อ่า เอ้ยเรียก็ มีประชากร พันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะคะจำนวนพันแปดร้อยเก้าสิบห้าจากปีสองพันยี่สิบห้านะคะ ก็ นี่เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะไม่เดินผ่านตรงนี้นะมันลื่นนะจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลื่นหัวฟุ้งหัวฟาดอีกเนาะ นั่นก็คือในเมืองเอยเรียนะคะ อ่าจากเอยเรียไป สวีเดน ด้านนี้นะคะ ก็เป็นเวลาสิบนาทีเนาะ และไป ทางฝั่งโอสโล ไปบ้านผ่านบ้านภาเปียก็สิบนาทีไปโอสโลหนึ่งชั่วโมงนะคะหนึ่งชั่วโมงนะ นั่งรถบัสในเมืองนี้เลยนะคะ ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ ก็ จะเข้าไปใน ตัวเมือง เขตนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรา หาที่จอดรถเนาะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถ เงียบจัง ถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาเปียin Norway นะจ๊ะ ทุกคน วันนี้พามาเที่ยวนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ ลมแรงนะคะ อากาศเย็นนะคะ ประเทศนอร์เวย์ก็เข้าหน้าหนาวเนาะที่คลิปนี้ที่ทำนี้ก็เป็นคลิปของเดือน เอ่อพฤศจิกายนนะคะ เอ่อ จะมาจะพามาเที่ยวจ้า มาชม บรรยากาศของ เมืองที่ติดกับเขตชายแดนประเทศนอร์เวย์สวีเดนนะคะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ก็มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยว ช่วงหน้าซัมเมอร์นะคะ ก็ เป็นเมืองเล็กๆ ไม่อะไรมากมาย เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า ตรงนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ของ เขตนี้ที่ชื่อเอเรียนะคะเอเรียนะคะ ก็ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดู ตรงนี้ก็จะเป็น ริมแม่น้ำที่นักท่องเที่ยวสามารถ นั่งเรือชมวิวได้นะคะทุกคน วันนี้ลมก็จะแรงเนาะ พูดถึงเมืองนี้ก็เป็นเมือง ที่คุณสามี ได้เติบโตแล้วก็เติบโตที่นี่แล้วก็เกิดที่นี่นะคะ พูดง่ายๆก็บ้านเกิดเมืองนอนของนางนะคะ พ่อปู่ก็ยังอยู่นะคะทุกคน ตรงนี้เขาก็จะเปิดในช่วงเออ เดี๋ยวเราไปทางนี้กันดีกว่า เออเปิดช่วงหน้าซัมเมอร์เนาะนี่ก็เป็นการ แผนที่ให้เห็นเนาะ เขาก็จะลงเรือเนี่ย ตรงนี้นะคะ ในเรือก็สามารถสั่ง จองได้ตามบริษัทเขาจะสั่งจอง อ่ามาเที่ยวมากินมาปาร์ตี้กันนะคะ แล้วก็นั่งเรือชมวิวเนาะ นี่นะคะ เป็น แม่น้ำที่สามารถ อ่าเอาเรือขึ้นมาได้นะคะ ก็ดีมากเลยนะคะ ได้ ภาเปียก็เคยไปเที่ยวเนาะ วันนี้ลมแรงนะคะ ภาเปียก็จะใส่ไมค์เนาะ เพราะว่า เป็นการปกป้อง เสียงลมแทรกซ้อน นะคะ ภาเปียก็เคยอยู่เมืองนี้มานะคะ ลึกมากนะทุกคน ลึกมาก ลึกมากเลยนะคะ แต่เรือเรือจะจะมาแล้วก็เขาจะปล่อยน้ำมันก็จะ มาถึงตรงนี้ให้ ลูกค้าได้นั่ง แล้วก็เปิดช่วงนี้แล้วก็ออกไป ริมแม่น้ำตรงนู้นนะคะ ก็ดีมากเลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเขตนี้เนาะ ภาเปียก็จะไม่ลงไปข้างล่างนู้นนะคะ ก็เดี๋ยว พามาเที่ยวดูนิดๆหน่อยๆในสถานที่ท่องเที่ยวของ เขตนี้ที่ชื่อเอเรีย เป็น เป็น เขตชายแดนระหว่าง ประเทศ นอร์เวย์กับสวีเดนนะคะ ไปกันค่ะ อากาศเริ่มเย็น เริ่มเย็นแล้ว ก็ ปกป้องใส่เสื้อผ้าให้มิดชิด อบอุ่นจะได้ไม่ เป็นอะไรเนาะกลัวไม่สบายเนาะ เอ่อก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ ภาเปียก็ขอฝากคลิปนี้ ด้วยนะคะ เป็นคลิปที่เริ่มต้น ที่เราจะ ทำคลิปในชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ พาชม เมืองต่างๆนะคะ ของประเทศนอร์เวย์เนาะ จุดเริ่มต้นก็เป็น เขตนี้นะคะ เขตที่ภาเปียเคยอยู่กับ สามีเนาะ เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของ คุณสามีนะคะ อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดู แม่น้ำ และสถานที่ท่องเที่ยว มันเป็นแม่น้ำใหญ่อยู่นะคะทุกคน แล้วก็จะมีคาเฟ่ แล้วก็ หนึ่งครั้งต่อปีก็จะมีการ ปาร์ตี้ ของเขตนี้เนาะ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ไปกันค่ะ แต่แต่แต่ แต่แต่แต่ มาแล้ว นะคะ เขตนี้แม่น้ำสายนี้ก็คุณสามีเธอก็ มาเล่นบ่อยๆนะคะ นั่งลงนั่งเรือเล่นกันตอนสมัยเด็กๆเนาะ นี่ก็ เราก็ได้มาเดิน ชมวิวนะคะ วันนี้มี แดดนิดๆหน่อยๆเนาะก็ พอได้ รับแสงแดดนิดๆหน่อยๆตรงนี้เดี๋ยวถ้าลบยี่สิบมันก็จะมีแต่น้ำแข็งนะทั้งแม่น้ำนี้เลยเนาะ นะคะทุกคน อ่า คาเฟ่ตรงนี้ก็ปิดนะคะ ช่วงหน้าหนาวเนาะ ก็เปิดช่วงหน้าซัมเมอร์นะคะ ข้างบนนู้นก็จะเป็น พวกที่เขามีจะมีคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็ ข้างบนนู้นจะมีรถบ้านมาจอดพัก ในหน้าหน้าซัมเมอร์เป็นส่วนมากนะคะ นี่นี่สถานที่ท่องเที่ยวเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้มีแดดจู่ๆก็ มืดครึ้มซะอย่างนั้น ช่วงนี้ก็จะมีฝนนะคะ เออ ตรงนี้มันเพิ่งสร้างใหม่เนี่ย แสดงว่าเขาสามารถเป็นเรือนะคะ เป็นเรือ เป็นแพเนาะ สามารถเช่าได้แล้วก็ ไปตามแม่น้ำ หรือว่าเป็นส่วนตัวก็ไม่รู้ แต่ส่วนมากตรงนี้ที่จอดประจำแบบนี้แสดงว่า เขา เป็นของ เขตนี้นะคะ โอ้เขาปิด เขาไม่ให้เข้าไปด้วยซ้ำ นะคะ เดี๋ยวจะเป็นอันตรายเนาะ เดี๋ยวเรา ตรงนี้ก็จะเป็น information อะไร เป็นที่แบบว่า เราสามารถดูแผนที่ได้เนาะ ว่าตรงนี้ก็ตกปลาได้นะ อ่า ถ้าใครจะมาจอดแคมปิ้ง รถบ้านก็มี คิวโค้ดนะ ก็สามารถจ่าย นี่ก็เป็นที่ทางทางเส้นเส้นนู้นไปสวีเดนนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะลมแรง รถบ้านก็มีหลายคันอยู่นะ จอดอยู่ตรงนั้นนะ นักท่องเที่ยวนะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันดีกว่า เฮ้ย เขาก็พยายามทำความสะอาดนะทุกคน สวยงามมาก นะคะ ต้องเดินระวังเนาะ เพราะว่ามันลื่นนะทุกคน แต่วันนี้ไม่เท่าไหร่ เพราะว่า น้ำก็ใสดีนะทุกคน น้ำก็ใสดี ตรงนี้ก็จะมี ปาร์ตี้คอนเสิร์ตแต่ ทุกปีช่วงหน้า อ่า ซัมเมอร์นะคะ ก็เดินมาไกลก็รู้สึกว่า ได้ยิน เสียง
Right there on top of the moon,
หายใจ นะคะ โอ้สวยงาม
sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
นะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปด้านนู้นเนาะ อ่า ที่นี่เขามี
I think it's odd
ป้อมทหาร สมัย
how we always wait another day.
ก่อนสงครามโลกนะคะ ในสมัยสงคราม ในประเทศเนาะ ข้างบนนู้นนะคะ
How we watch little kids walk away.
มันจะเป็นภูเขาแล้วเราก็จะได้ มองลงมาข้างล่างมาเห็นเมืองเนาะ มันจะเป็น คล้ายๆอ่า
Let's live down by the water.
เป็นป้อม เมืองเก่า
Let you come and go.
หรือที่ ซ่อนของพวกทหารที่
I wish we were bold
กำลังต่อสู้รบกับอ่าสวีเดนนะคะ
to
สมัยก่อนแล้วก็พวก
sail away.
อ่า
I just don't wanna care.
เยอรมันเนาะสมัยสงครามโลกนะ คะ
Can you be here?
แล้วก็สงครามในประเทศเนาะไปกันค่ะ
Not good alone. I'll be okay, miss you like an old friend.
นี่ก็มี museum นะจ๊ะ แล้วก็
Too scared now, thinking I should call up.
ใน เมือง ถ่ายใกล้เกินเนาะ
I'm not.
เนี่ยแม่น้ำจากตรงนู้นนะคะ ด้านนู้น ก็จะไหลมา ด้านนี้ ไหลไปตามคลองไปเรื่อยๆ ตาม เหมืองเนาะ ไหลแรงนะเนี่ยเขาเปิดน้ำเปล่าเนี่ย เขาเปิดไปเรื่อยๆเลยเนาะ แล้วเราก็จะไปในเมืองนิดหน่อยนะคะ ไปดูในเมืองนิดๆหน่อยๆเนาะ เดินออกกำลังกายไปในตัวด้วยเนาะ อ่า คลิปนี้ก็จะ ยาวหน่อยนะคะ ที่นี่มีร้านไทยด้วยนะคะ ร้าน อ่าเขามาเปิด ได้ไม่นานไม่กี่ปีมานี้เองนะคะทุกคน เป็นเมืองเล็กๆ แล้วก็มีร้านไทยและมีคาเฟ่ ร้านช็อปทั่วไปเนาะ แต่ไม่มีห้างสรรพสินค้านะคะ เราก็ไปดูกันจ้า เขาก็ช่วงนี้ เทศกาลคริสต์มาส เขาก็จะตกแต่งคริสต์มาสกันเนาะ เดี๋ยวเราชมเมืองก่อนแล้วเราจะขึ้นไปด้านบนภูเขานู้นนะ ไป เราจะรอดไหม <laughs> จะรอดไหมเนาะ นะคะ คลิปนี้ก็ถ้า หมุนกล้องเร็วหรือยังไงนะคะ ก็ติเตือนกันมาได้นะคะทุกคน เห็นคาเฟ่แล้วก็เริ่มหิวแล้วนะ เราจะไป ดื่มกาแฟ กินขนมกันดีไหมนะ นี่ร้านไทยนะคะทุกคน ร้านน้องรู้จักกัน เนี่ย อ่า First of Thai ว่าอย่างนั้นนะ ร้านน้องชื่อ นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะเวียนชิมอาหาร ได้นะคะ น้องอยู่ไหมเนาะหรือเปิดร้านยังเนาะ เปิดร้านยังเลยเอ้ยยังไม่เปิดนะ น้องเปิดกี่โมงเนี่ย ดูสิ เปิดกี่โมงเอ่ย เออ ยังไม่เปิดนะ คิดว่าน้องเปิดบ่ายสองโมงเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเช้าอยู่เลยนะคะ ดูสิน้องเปิดกี่โมง น้องเปิดบ่ายสองโมงนะคิดแล้วว่าน้องเปิดบ่ายสองโมงนะคะ โอเค
วันนี้ก็ลมแรงแรงเลยจ้า ก็ จะต้อง แบบว่าปิดเสียงสักหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปดูชมในเมืองนิดๆหน่อยๆเนาะจ้า ก็เป็นร้านคาเฟ่เหมือนกันนะอันนี้เนาะ
คงจะเดินไปแค่ตรงนู้นนะคะ ไปให้ดูเนาะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะทุกคน นี่เขาก็เริ่ม ตกแต่งด้วย สีเขียวต้นไม้สีเขียวต้นไม้คริสต์มาส แบบนี้นะคะ ร้านค้าเนาะ เป็นเมืองเล็กๆนะทุกคน แล้วก็ตกแต่ง เป็นเมืองที่เล็กๆแล้วก็สงบนะ จริงๆแล้วนะเมืองเมืองนี้สงบมาก นะคะ ถ้าไปขวามือนี้ก็จะเป็น bus station นะ ที่นั่งรถบัสไปถึงออสโลได้เนาะ ไปผ่านไปเมืองที่ ภาเปียอยู่นะคะ ทุกคน มาขึ้นรถบัสตรงนี้ได้นะคะ และร้านเสริมสวยก็คนไทยน้องคนไทยอีกนะคะ ร้านนู้นเนาะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็เป็นเมืองเล็กๆ เดี๋ยวเราไป หาอะไร กินดีกว่า ทุกคน ภาเปียว่าจะไปซื้อกาแฟกับไอ้ฮอทดอกกินเนาะ แต่รู้ไหมว่า ลืม ลืมบัตร ลืมกระเป๋าตังค์มา <laughs> นะคะ ก็ต้องเดินย้อนกลับไปคืนนะคะ อย่างนั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปบนภูเขาดีกว่า แล้วเราก็ ลงมาข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะ ลืมอ่ะ <laughs> ลืมบัตร ลืมกระเป๋าตังค์นะคะ ไปค่ะ ไม่รีรอเสียเวลาเวลาเนาะ เดี๋ยวฝนจะตกเนาะ เราไป ข้างบนภูเขากันดีกว่าเนาะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แต่ก็มีนะ มี คลินิกร้านหมอนะคะ แพทย์นะคะ ประจำที่นี่เนาะ แล้วก็อำเภอ แล้วก็ โรงเรียน ร้านขายยานะคะ สถานที่อาบน้ำโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีโรงเรียน จากแอบ อนุบาลไปถึงประถม แล้วก็ อ่ามสามมปเจ็ดนะนะ เนาะ นะคะ มีทุกอย่างนะคะ แบงค์นะคะ แบงค์ แบงค์ที่ภาเปียเป็นสมาชิกอยู่ที่นี่นะคะ ไปตรงนู้นนะ ก็เกือบเดินไปถึงนะคะ นิดๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สายนู้นก็ไปสวีเดน อันนี้ก็ไปออสโลนะคะ เราก็ได้มาถึงแล้วนะคะทุกคน มันก็มีป้ายชี้ให้บอกไปตรงไหนตรงไหนเนาะจ้ะ นี่ก็คือป้อมป้อมสถานที่ที่หลบภัยลี้หลบลี้ภัย ในเมื่อสมัยสงครามนะคะ สมัยสงครามในประเทศระหว่างประเทศสวีเดนกับนอร์เวย์เนาะ ไปจ้ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ไปดูกันนะคะ นี่นะคะ มันจะมีอุโมงค์เข้าไปข้างในนู้นด้วยนะคะ นี่มาคนเดียวนะกลัวๆเสียวๆอยู่นะคะทุกคน ลมก็แรง ว้าย ลืมไหมเนาะลืมไหมเนาะ เดี๋ยวเราจะรีบๆมาชมกันอุ้ยเขาเอาไฟมาติดด้วยนะคะ อุ้ยลมแรงจังเลย มีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวด้วยนะคะทุกคน หน้าซัมเมอร์เนี่ยดีมากเลยนะ เห็นไหม เห็นเมืองไหมคะ นี่คือเออเรือ ไปตรงนู้นเป็นสวีเดนนะคะ ที่เรา ชอบอข้ามฝั่งไปทางสวีเดนไปช้อปปิ้งกันเนาะ นี่ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ สวยงาม เราก็จะไม่ลงไปข้างล่างนี้นะคะเพราะว่ากลัวลื่นจ้ะ นะครับเป็นแม่น้ำที่เราไปมาเมื่อกี้นี่เนาะ วันนี้ลมแรงมากนะคะทุกคน เห็นข้างล่างไหมคะ ว้าวสวยงาม
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day.
เดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องดื่มในนี้กันเนาะ
How we watch little kids walk away.
มีรถมาไหม
Mm-hmm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away.
อืม
I just don't wanna care.
หลายอย่างให้เลือก
Can you be here and I'm good alone?
I'll be okay, miss you like an old friend, you know.
อะไร เนี่ย
Too scared now, thinking I should call up, I don't know.
คาโตนกรุ เดี๋ยวเราไปซื้อเป็นขวด อืม อืม นี่ไง อันนี้ก็ ร้อยสิบห้าโครน ก็ไม่แพงเพราะเราชอบมันลื่นคอดีนะคะ แล้วเราไปจ่ายตังค์ มาจ้า ผัดมาม่านะคะ ใส่แหนม ใส่ กุ้ง นะคะ ผัดมาม่า ต้มยำกุ้งนะคะ อุ้ยน่ากิน น่ากิน หิวแล้วจ้า โอ้ย หิวแล้ว หิวแล้ว หิวกินตัวสั่นเลย <laughs> มา มา โอ้ ฉุนพริกแทะ โอ้โห มา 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 แซ่บแซ่บแซ่บ เที่ยวเหนื่อยแล้วก็หิวเด้ โอ้ เหมือนผัดไทยเลยนะคะ ผัดไทยมาม่านะคะ อืม พริกไทยด้วย ได้อะไรกินกันคะ ช่วงนี้ก็เทศกาลคริสต์มาสเราก็จะ ตกแต่งด้วย เครื่องประดับคริสต์มาสนะ มา อันนี้ไม่ใช่น้ำปลานะคะ น้ำผลไม้ โจกไปเลยจ้าหมดแล้วนะคะ อันขวดซื้อมาใหม่ก็เอาไว้เย็นนี้นะคะ <laughs> อาจจะมีปาร์ตี้นะคะ โอเค อู้เป็นตาแสบแทะ หิวจ้ะหิว ไปเที่ยวมาเหนื่อยก็หิวเด้ วันนี้ เอ๊ะ ลืม ลืมอีกแหละ โอ้ย ลืม ไอ้ ไม้นะคะ เดี๋ยวไปเอาไม้ก่อน
มา ได้แล้วนะคะ มากินกันนะ หิวมากเลย โอ้ยเผ็ดไหมเนี่ย ใส่ไข่ด้วยนะคะ ใส่แหนม อืม อืม รสชาติพอดี อร่อยมาก อืม เส้นดูเส้นดูเส้น
อืม อืม กินกับผักพอดีเลยจ้ะ มากุ้ง อืม แก้มครับแก้ม เอาไว้ตรงนี้แหละ อืม แหนม อืม แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะคะ ไม่ต้องเอาลูกโดด อืม อืม เสียงเครื่องซักผ้า อืม อืม เนี่ย อืม อีกตัวตัวสุดท้าย อืม มีความสุข อืม อืม เผ็ด เส้นมาม่าอร่อยมาก อืม อืม อุ๊ยลมแรง อืม